Mercedes-Benz CLE นี่คือ การผสมผสานยุบรวมกันระหว่างตัว E Coupe กับ C Coupe นะครับ จาก 2 โมเดลที่เรียกว่าเป็นตัวขายดีสำหรับสายสปอร์ตของ Mercedes-Benz ตอนนี้ โฉมใหม่เอามารวมกันแล้วก็ใช้ชื่อเดียวเลย ชื่อก็คือ CLE นะครับ C ก็ มาจากตัว C นั่นแหละตัวส่วน E ก็มาจากตัว E แล้ว มันต่างจากเดิมมากน้อยแค่ไหนอย่างไรมีอะไรน่าสนใจมีอะไรที่ต้องตระหนักบ้าง ตามผมไปดูครับ ขออนุญาตเปิดกันด้วยด้านท้ายแบบนี้นะครับ เพราะว่าจุดนี้คือจุดที่ผมรู้สึกว่าผมชอบเขาที่สุดแล้ว เนี่ยดีไซน์ทางด้านท้ายแบบนี้ครับโอ้โหมาเด่นมาก ในแง่ของมิติตัวถังครับเมื่อเปรียบเทียบกับตัว e coupe เดิมต้องเปรียบเทียบกับ E ก่อนนะ e coupe เดิมเนี่ยว่าใหญ่กว่าตัว C อยู่แล้วแต่ เจ้า CLE เนี่ยใหญ่กว่า e coupe เดิมด้วยนะครับเพราะฉะนั้นมันก็จะใหญ่กว่าเจ้าตัว C อย่างแน่นอนนะครับนี่ คือการควบรวมครั้งนี้ครับมันก็เป็นผลมาจากการที่ยอดขายของรถในสไตล์สปอร์ตคูเป้แบบนี้ลดลงเพราะฉะนั้นการแยกโมเดลไม่มีประโยชน์นะครับในการเพิ่มยอดขาย Mercedes-Benz จึงปรับให้ เหลือเพียงแค่โมเดลเดียวนะครับ โดยมิติตัวถังแล้วเนี่ยถือว่าใหญ่แต่เอารูปทรงของความเป็นสปอร์ตคูเป้ในสไตล์เล็กๆของเจ้าตัว C Class เอามาใช้งานนะครับแล้วก็ระยะฐานล้อเนี่ย หดสั้นลงนะครับเพื่อความกระฉับกระเฉงในการบังคับควบคุมนะครับนี่ มาว่ากันที่เรื่องราวของดีไซน์นะครับดีไซน์เนี่ยด้านท้ายบอกไปแล้วว่าชอบมากๆส่วนด้านหน้านี่ มี power dome ตรงนี้ Mercedes-Benz เรียกเขาว่า power dome ได้ไฟหน้าเป็น digital light สวยงามนะครับแล้วก็จะมีลูกเล่นต่างๆหลากหลายนะสำหรับไฟหน้าแบบนี้ได้กระจังหน้าชุดใหม่ มากับดีไซน์ star นี่ มีสัญลักษณ์แห่งดวงดาวอยู่แบบนี้นะครับมีเรดาร์มีกล้องนะตัวนี้มีกล้องหน้านะ อ๋อ ลืมบอกราคาค่าตัว 3,950,000 บาทสำหรับ CLE เวอร์ชันประกอบในประเทศไทยนะครับ นี่ เราก็จะมีช่องดักลมตรงนี้ นี่ฮะ เอาไว้สำหรับรีดอากาศนะครับ โดยแง่ของตัวรถเนี่ยอย่างที่บอกว่าใหญ่ ขึ้นทุกมิติแต่ความสูงเนี่ยเตี้ยลง นิดนึงนะครับแล้วตัวใต้ท้องเองก็เตี้ยลงนะครับยางและแม็กเป็นขอบ19นิ้วครับนี่ได้ยางของมิชลินนะ Pilot Sport 5ด้วยนะนี่ถือว่าเป็นตัวท็อปสุดขับขี่เป็นยังไงเดี๋ยวรอตอนผมขับแล้วเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังแต่บอกเลยว่าชอบชอบบอกไว้ตรงนี้เลย ล้อดีไซน์นี้เป็นดีไซน์ที่ผมชอบที่สุด ตอนผมเลือกซื้อแม็กเนี่ย ผมชอบมากลาย ล้อซี่ลวดแบบนี้ ข้อดีคือ โดยลักษณะของล้อเป็นแบบนี้ครับ มันทำให้อากาศไหลวนน้อยนะครับ แต่ข้อเสียคือ เวลาทำความสะอาดอะโอ้โห คุณเนี่ยนะ กว่าจะครบนะ หนักกว่าล้ออื่นๆ หนักกว่าล้อลายอื่นๆอะลาย 5 ก้านนี่ปาด 5 ทีเสร็จ อันนี้ต้องมาไล่เช็ดทีละอันนะครับสำหรับคนล้างรถเองเนี่ยก็ จะบ่นแบบนี้นะครับ หลังคาเป็นหลังคาแก้วนะครับ เป็นหลังคาแก้ว ครึ่งหนึ่งกำลังดีอ่ะเดี๋ยวมาดูวิธีเปิดด้านหลังนี่ใช้แบบนี้ครับ 3 2 ปั๊บนี่ เจ๋ง เท่ชอบ นะครับ ตัวโช้คอัพตัวนี้ใหญ่ มาดูกันด้านท้ายมีอะไรบ้าง ไม่มีอะไรเลยนะครับ จริงๆต้องมีชุด ปะยางฉุกเฉินนะครับ แต่รู้สึกว่าคันนี้อาจจะ ถอดเก็บเอาไว้นะครับ นี่ตอนนี้เก็บทุกอย่างเรียบร้อยดี นะ พื้นที่ไม่กว้างมากถุงกอล์ฟใส่ไม่ได้นะครับ ถ้าใบเล็กน่าจะพอใส่ได้ แต่ถ้าใบใหญ่ผมว่าไม่พออาจจะต้องเข้าไปพับเบาะข้างในนะครับได้ฝาท้ายไฟฟ้าแบบนี้ก็ ถือว่าดีแหละ นะ จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งของคันนี้นี่เขามีตัวกล้องนะมี2ตัวนะนี่นะ แล้วกล้องเนี่ยสามารถถ่ายทอดภาพตอนที่อยู่ติดไฟแดงได้ด้วยโอ้เจ๋งเลย ไปดูภายในกันกระจกนี่เป็นกระจกหล่น นี่เห็นไหม นี่แต่เป็นกระจกชั้นเดียวนะ ไม่ใช่กระจก2ชั้นแสดงว่าการเก็บเสียงอาจจะยังไม่ค่อย สู้2ชั้นไม่ได้นะครับรอยต่างๆการเก็บเนี้ยถ้าเป็นกระจกใหญ่2ชั้นเนี่ยแน่นอนครับว่ามันจะป้องกันเสียงได้ดีกว่าแต่คันนี้เป็นกระจกแบบเนี่ยเป็นรถแบบ รถสปอร์ตเนาะก็ต้องเป็น frameless หรือไร้กรอบนั่นเองครับ อ่ะ ดีไซน์ภายใน บอกเลยว่าชอบมาก นี่ ดีไซน์นี้ก็คุ้นเคยกันดีกับ Mercedes-Benz หลายๆรุ่นที่เปิดตัวมานะครับก็ถ่ายทอด DNA กันมานะครับ แหมเรียกใช้คำสะหรูหราเลยใช่ก็จริงๆก็คือ spare part เดียวกันนั่นแหละ นะครับ มันก็คุ้นเคยใช้งานง่ายเดี๋ยวผมติดเครื่องให้ดู เนี่ยครับ ปิดเสียงก่อนสิปิดเสียงสิ เนี่ย พวงมาลัยถ้าเคยดูผมอยู่แล้วผมจะบอกเลยว่าพวงมาลัยชุดนี้ผมชอบมากมันใช้งานง่ายใช้งานสบายแล้วจังหวะ จังหวะในการจับในการใช้ต่างๆเนี่ย เข้ามือ มันเข้ามือเลยมันถนัดเลยนะครับสำหรับผมนะแต่สำหรับท่านอื่นๆไม่รู้แต่รุ่นเนี้ย จุดหนึ่งที่แบบรู้สึกว่า ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่คือการตัดเย็บของพวงมาลัยเนี่ยเมื่อเทียบกับรุ่นอื่นอ่ะ คันนี้มันดูแบบไม่เนียบ 100% ยังแบบแม่หรือเพราะมันขับมาแล้ว 10,000 กิโลก็ไม่มั่นใจแต่ว่าความเนียบของตัวการตัดเย็บเนี่ยยังไม่ประทับใจผมเท่าไหร่นะครับ มาดูแผงด้านข้างตัวนี้หนังตัวนี้ดีตัดเย็บเนียนดีนะครับ แล้วก็ หน้าปัดพวกนี้คุ้นเคยอยู่แล้วนี่พวกนี้ชุดนี้ก็คุ้นเคยมาครั้งแรกในS Class เนาะนี่หลายคนที่ใช้งานอยู่ก็จะรู้ดีรู้กันคุ้นเคยกันเป็นอย่างดีครับ ตัวนี้สามารถล็อกได้ไม่ให้คนอื่นใช้ได้นะครับเซตค่าของตัวเองได้ ตัวนี้อันนี้ก็ปรับโหมดการขับขี่มีครบ ใช้งานง่ายพวกนี้ปุ่มเหลือน้อยเหลือเท่าที่จำเป็นนะครับ และ ฟังก์ชันต่างๆก็นี่ ฉลาดดี จอใหญ่ ถูกใจสว เชื่อมต่อได้หมดนะครับช่องแอร์อันนี้ก็ดีนะนี่ สวยงาม อีกจุดหนึ่ง คือเขามีซันรูฟ นี่ครับ จะเรียกว่าซันรูฟก็ไม่ใช่มันต้องเป็น glass roof เนาะ panoramic glass roof วันนี้ขับมาแล้วทั้งวันนะครับ กลางแดดเปรี้ยงๆที่เขาเคลมว่าอุณหภูมิเนี่ย ถ้า feel เนี่ยอุณหภูมิความรู้สึกเราเนี่ยจะรู้สึกได้ถึง50องศาไม่ร้อนวันนี้ผมขับมาทั้งวันเลยนะครับถือว่ามีม่านชุดนี้เอาไว้กันได้ดีงามนะครับ ตัวเบาะหนังไม่ค่อยชอบหนังแข็งมีตรงเนี้ยที่พอโอเคอยู่แต่ก็ยังเป็นหนังแข็งอยู่ดีนะครับหนังของ Mercedes รุ่นใหม่ๆเนี่ยจะค่อนข้างแข็งเน้นในเรื่องของความทนทาน นะครับแต่ถามผมไม่ค่อยชอบผมชอบหนังนุ่มๆเนียนๆนะครับ มาดูฟังก์ชันการใช้งานกันในนี้มีที่วางแก้ว2ที่แล้วก็มี wireless charge ได้ที่ชาร์จ2จุดนะครับเป็นแบบ Type C ทั้งคู่นะครับตรงนี้ไม่มีแอร์นะมีแค่เป็นช่องเก็บแล้วก็มีที่ชาร์จอีก2จุด นะครับสำหรับ Type C นี่ แค่นี้เลย จบส่วนพื้นที่ทางด้านหลังนี่วางขวดน้ำให้ดูแล้วคนนั่งได้ก็สบายอยู่ นะ เนี่ยถือว่าไม่ขี้เหร่นะครับ นั่งได้แบบกว้างขวางหน่อยตามรถ สปอร์ตสไตล์คูเป้ได้เท่านี้ถือว่าดีแล้วนะครับ แผงด้านข้างพวกนี้งานเนี้ยบงานดีเลยคุณภาพเกรดพรีเมียม นะ ลำโพงได้ Burmester นะครับนี่3,995,000มันต้องได้ แบบนี้ นะงานต่างๆพวกนี้นี่ ดี ชอบถูกใจโดยภาพรวมแล้วภายในห้องโดยสารถือว่าทำออกมาได้ประทับใจครับ หัวใจครับเป็นเครื่องยนต์เบนซินนะครับ ตัวรหัสของเครื่องตัวนี้ M254 4 สูบ 16 วาล์ว 2 ลิตรนะครับ มีเทอร์โบชาร์จนะกำลังสูงสุด 259 แรงม้า แรงบิดสูงสุด 400 นิวตันเมตรนะครับ นี่และมีมอเตอร์ไฟฟ้าที่เป็น EQ Boost ด้วยนะครับ ตัว EQ Boost ถ้าทำงานเนี่ยจะได้แรงม้าเพิ่มมา 23 แรงม้า แรงบิด 200 นิวตันเมตรเลยนะ ก็ช่วยในแง่ของเวลาออกตัว เวลาที่ต้องการกำลังแบบ ปัจจุบันทันด่วนนะครับ ก็จะช่วยลดในเรื่องของ การปล่อยไอเสียได้นะครับ ตัวนี้เป็น Mild Hybrid นะ ยังไม่ใช่ Hybrid ไม่ใช่ Plug-in Hybrid นะครับ เพราะว่ามันจะ ช่วยเล็กน้อยเท่านั้น ไม่ได้มากไม่ได้หมายอะไรนะครับ จุดใหญ่ใจความอีกอย่างหนึ่งคือก็ยังคงคบหาอยู่กับเกียร์อัตโนมัติ 9 สปีด 9G Tronic ของ Mercedes-Benz และจุดเด่นที่สุดของเจ้า CLE คันนี้ก็อยู่ที่ระบบ 4MATIC นะครับ โลโก้ที่อยู่ทางด้านหลัง นั่นหมายความว่าคันนี้ขับเคลื่อน 4 ล้อครับ นี่ ในแง่ของสมรรถนะเคลมนะ 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงใช้เวลา 6.2 วินาที ส่วนความเร็วสูงสุด 250 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ และรถสมัยใหม่ทั้งหมดของแทบจะทุกแบรนด์ครับ เขาจะมีระยะช่วงเนี้ยมาจนถึงคานหน้าเนี่ยห่างกันค่อนข้างเยอะ เพื่อช่วยดูดซับแรงกระแทกเวลาชนคน คนจะบาดเจ็บน้อยนะครับ รวมถึงถ้าชนรถเนี่ยระยะยุบเนี่ยก็จะมีสูงนะครับ เวลาเปลี่ยนไม่ต้องเปลี่ยนถึงคานหน้า อันนี้ก็คือ save ทั้งค่าใช้จ่ายแล้วก็ save ความเสียหายที่จะเกิดขึ้นกับตัวรถ และ save คนที่อยู่ในรถด้วยนะครับ นี่ในเรื่องของ การออกแบบดีไซน์และคุณดูคานข้างล่าง อยากเห็นไหมเนี่ยคานใหญ่มากๆเลย ดีไซน์แบบนี้ในแง่ของการทรงตัวในแง่ของการบิดตัวของตัวรถเนี่ยมันจะน้อยลงรถน่าจะ firm และแน่นขึ้นนะครับนี่ อันนี้เรามาวิเคราะห์ในส่วนของการออกแบบจุดต่างๆ ส่วนริ้วรอยพวกนี้ ปกตินะ อันนี้ปกติเลย เป็นเรื่องปกติครับ เพราะว่าเวลาเหล็กพวกนี้เหล็กมันหล่อเหล็กหล่อขึ้นมาอย่างเงี้ยครับ มันก็จะมีริ้วรอยอะไรอย่างนี้บ้างนะครับ มันจะไม่ได้เนียนเป๊ะ 100% นะครับ รวมถึงเวลาอาร์คเวลาอะไรพวกนี้ครับเนี่ยเวลาเขาเก็บงานอะไรพวกนี้ ก็อาจจะไม่ได้เนียบแบบ ไร้อะไรพวกนี้เลยนะครับไร้รอยอะไรยังไงมันต้องมีรอยนะครับ และอีกหนึ่งอย่างที่ชอบเป็นพิเศษครับ อยากให้ดูนี่ พอเราเข้ารถมาปิด เลื่อนออกมานี่ฟังก์ชันเนี้ยชอบมันเท่ เป็นฟังก์ชันสไตล์ของ E-Class นะครับ เป็นตัว e coupe เขาก็จะมีอย่างนี้โผล่ขึ้นมาให้นะ แต่ว่า ข้อเสียก็คือ ถ้ามันเสียเนี่ยนะ โอ้โห ดูไม่เจิดเลย เมื่อเทียบกับ ไอ้เจ้า safety belt ธรรมดาเนี่ย ถ้ามันเสียมันก็ไม่เด้งออกมาดึงกันยากเลยล่ะ แต่ข้อดีคือมันเท่ พอเข้ามาปุ๊บแม่มันเด้งออกมา ว้าว พร้อมแล้ว ไปขับกันครับ การขับขี่ครับ ขออนุญาต เล่าของการขับขี่ในเมืองก่อนเลย นะครับ นี่ เจอลูกระนาด นุ่ม คือเป็นรถที่ผมใช้คำว่านุ่มหนึบได้อย่าง เต็มปากเต็มคำอีกหนึ่งรุ่นเลยนะครับ ช่วงล่างเนี่ยเซ็ตมาไม่กระด้าง แล้วก็ถ้าเจอพวกแผลต่างๆบนถนนเนี่ย บางมากที่เราจะรับรู้ได้นะครับ ส่วนใหญ่เก็บไว้ค่อนข้างดี ทั้งที่แม็กขอบ 19 นะ จะมี นี่มีแค่เรื่องของเบรกที่อาจจะไม่ถูกใจผมไม่ถูกจริตเท่าไหร่ มันยังแบบ ไม่รู้สิ เดี๋ยวเล่า อัตราเร่งดีช่วงออกตัวอะไรเนี่ยออกแบบเนียนๆสบายๆได้เลย คือถ้าขี่ในเมืองเนี่ยครับ เหมาะ เจอลูกระนาดไม่ได้เบรกเห็นไหม ขอโทษ เด้งมาปึ้งลงยุบอยู่เลย เนี่ย นี่คือช่วงล่างที่เซ็ตมาดี ถูกจริตถูกใจมาก คือนุ่มหนึบ เสียงตรงนี้เป็นทางที่พังขรุขระเดี๋ยวดู ทางที่เป็นคอนกรีตแบบดีๆ เงียบเลย เงียบลงมาแบบรับรู้ได้ นี่ลูกระนาดนะ แต่ระนาดเล็กนะครับ เพราะฉะนั้นเป็นรถที่ใช้งานในเมืองคล่องตัวเลย ทัศนวิสัยแน่นอนครับ สู้พวกซีดานไม่ได้นะครับ หลังคาช่วงกระจกตรงนี้จะค่อนข้างแคบหน่อย แต่ถ้าคุณขับรถสปอร์ตอยู่บ่อยๆ มันจะเป็น feel ของรถสปอร์ต อารมณ์เป็นรถสปอร์ต นะครับ มันจะไม่เคลียร์ชัดขนาดนั้น มันจะต้องแบบแคบๆนิดนึงนะครับ ด้านข้างก็ใช่เป็น feel สปอร์ตเลย ได้ฟังก์ชันที่ผมต้องการมาครบถ้วนกล้อง มีกล้องเนี่ย เดี๋ยวดูไฟแดงจะเด้งกล้องไหมเนี่ย ถ้าเขา detect เจอไฟแดงอย่างถ้าเราเป็นคันแรกเนี่ยเขา detect เจอไฟแดงปุ๊บเนี่ย เขาจะเด้งกล้องมาให้เลย นะครับ ถือว่าดี ตัวนี้มี blind spot มองเห็นกันชัดๆนะ นี่ อารมณ์ คือก่อนหน้านี้เราก็จะเจอรถทรงแบบนี้มาเกาะมาค่อนข้างเยอะ บอกเลยว่านี่คือหนึ่งในตัวที่นั่งภายในแล้วรู้สึกว่ามันใช่เลยอ่ะ มันให้ความเป็นสปอร์ตแล้วมันใช้งานง่าย แล้วมันคุ้นเคย พอเราคุ้นเคยปุ๊บเนี่ยเราก็ไม่ต้องอธิบายอะไรเยอะ เพราะว่า ฟังก์ชันต่างๆที่ใส่เข้ามาให้เนี่ยครบเลยนะครับ นี่ให้ดู นี่ เนี่ย แล้วยิ่งอย่างที่บอกฮะว่าพวงมาลัยชุดนี้มามันคือสิ่งที่ใช้งานง่าย จะมีที่อาจจะต้องเตือนกันบอกกันอยู่ตลอดก็คือเกียร์เนี่ยอยู่มือขวา ซึ่งถ้าเราใช้รถ ยุโรปอยู่แล้วก็ไม่น่ามีปัญหา เพราะว่าเราจะใช้มือซ้ายในการตบไฟเลี้ยว แต่ถ้าคุณใช้รถญี่ปุ่น คุณใช้มือขวาในการตบไฟเลี้ยว บางครั้งบางคราวอาจจะเข้าเกียร์ผิดได้นะครับ อันนี้ให้ตั้งสติและพึงระมัดระวังไว้หน่อย เพราะว่าเกียร์อยู่ที่มือตรงนี้ นะสำหรับ Mercedes-Benz อันนี้เป็นจุดที่ต้องระมัดระวังครับ เล่าถึงตัวเบรกดีกว่า เบรกเนี่ย ผมรู้สึกว่า มันจับแบบช้าไปนิดนึง บางจังหวะก็เร็ว บางจังหวะก็ช้าไม่ แล้วบางจุดแข็ง คือกดไม่ลง คือ จับจังหวะยังไม่ได้นะครับ อาจจะไม่ใช่ความผิดของรถ อาจจะเป็นความผิดของผมเองก็ได้ที่ผมจังหวะมันไม่ถูกกับการใช้งาน ไม่ถูกกับการทำงานของเขา แต่ถามว่าเบรกอยู่ไหมอยู่เบรกเอาอยู่ เพียงแต่ว่าความ smooth ความเนียนในการหยุดรถแล้วมันหยุดอย่างที่ใจเราอยากให้หยุดเนี่ย มันยังแบบขาดขาดเกินเกินอยู่นิดหน่อย นะครับ ไม่ได้แย่ ตรงนี้อาจจะต้องทำความคุ้นเคยกัน นะ อันนี้เราพูดถึงการใช้แบบใช้งานในเมืองแบบทั่ว ๆ ไปเลยนะครับ แบบสบายๆอย่างเงี้ย ผมว่าเหมาะดีเหมาะดีเลย แล้วในแง่ของการพัฒนาดีขึ้นมาแบบชัดเจนมาก เอาเป็นว่าถ้าเปรียบเทียบกับคู่แข่งแล้วเนี่ย โห จากเดิมเนี่ยมาจากเดิม เนี่ยนะ e coupe เนี่ยนะ คือการขับขี่เองในหลาย ๆ ใน การเข้าโค้งเองการแบบยึดเกาะถนนอะไรอาจจะยังสู้คู่แข่งไม่ได้แต่มาคราวนี้ Mercedes-Benz จัดมาดี จัดมาเต็ม สู้ได้แบบสบาย ๆ เลย มาแบบนี้ผม บอกได้คำเดียวว่าถูกใจครับถูกใจ กับการขับขี่ทางยาวๆความเร็วสูงบ้า นี่ ตอนนี้ ผมอยู่ในโหมด Comfort ตัว C นะ ตอนขับ ในเมือง ก็ใช้โหมด Comfort นะ ตัว C เช่นเดียวกันนะครับ จะได้เห็นถึงความแตกต่าง นะครับ คือพอทางยาวๆความเร็วสูงๆเนี่ยอย่างเงี้ยอยู่บนทางด่วนนะครับ ความเร็วอยู่ประมาณ 80 กว่า ยังคงความนุ่มหนึบเหมือนเดิมตามคอนเซปต์เป๊ะเลยนะครับ คือพอเขาปรับช่วงล่างมาเป็นแบบนี้ถือว่าถูกจริตผม แล้วด้วยระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ มันเลยได้ความหนึบเพิ่มเข้ามา นี่ แน่นอนว่า มันต้องแลกครับ ไอ้ความหนึบที่ได้เพิ่มเข้ามาเนี่ยมันก็ต้องแลกด้วยอัตราสิ้นเปลืองนะครับคือในเมืองเนี่ยสิ้นเปลืองเท่าไหร่ในเมืองเนี่ยจะอยู่ประมาณ 8 เอาตีตัวเลขกลมๆคือ8 กม.ต่อลิตรนะครับก็ถือว่าไม่ขี้เหร่นะส่วนทางยาวๆเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันว่า ได้สักกี่กิโลเมตรนะครับ ส่วนความเร็วสูงๆไม่สูงเกินกว่าที่กฎหมายกำหนดนะ120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ นี่ผมอยู่แค่ประมาณ110ทรงตัว สบายๆเลย ทรงตัวดี การเจอกับ รอยต่อถนน เนียน บอกเลยว่าเนียนเลย เนียนมาดีมาก เนี่ยครับ คุณดู แต่ความเป็นคลื่นอันนี้ยังสัมผัสได้ยังรับรู้ได้ถึงคลื่นต่างๆของบนถนนเนี่ยถ้ามันมีจังหวะอย่างเงี้ยอันเนี้ยเราก็รับรู้ได้นะครับแต่การทรงตัวที่ความเร็วสูงนี่มาดีเลย นิ่งๆสบายๆขับแล้วไม่รู้สึกว่าเร็วแต่จะมีเรื่องของการเก็บเสียงอยู่บ้างที่ยังรู้สึกว่าน่าจะทำได้ดีกว่านี้นะ แล้วเนี่ยโชคดีเจอฝนด้วย เลยยิ่งได้รู้เลยว่ามันจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับยิ่งเจอฝนแบบนี้นะฝนแบบปล่อยๆลงมานี่อันนี้ถือว่าอันตรายมากสำหรับผิวถนนนะความลื่นจะมากกว่าฝนตกหนักๆฝนตกหนักเนี่ย มันเป็นน้ำ ยางรีดน้ำได้แต่พอเป็นแค่ละอองฝนเป็นฝนแบบมีผิวๆนิดนึงกับไปเจอกับฝุ่นที่อยู่บนผิวถนนเนี่ยมันจะกลายเป็นโคลน ทีนี้ มันจะลื่นมากกว่านะครับก็ต้องเพิ่มความระมัดระวังในการขับขี่นิดนึงอันนี้ บอกกล่าวเล่าสู่กันฟัง นะครับเนี่ยถนนแบบเนี้ยที่มีเคลือบอ่ะที่มันมีแอ่งน้ำเล็กๆบางๆเคลือบอยู่เนี่ยบวกกับเศษฝุ่นบวกกับขี้ดินหรืออะไรก็ตามเนี่ยนะและเป็นยางมะตอยแบบนี้นะลื่นที่สุดแล้วนะครับ นี่ ตอนนี้ผมเลยขับเหลือแค่100เดียว มีแค่เรื่องเสียงรบกวนจากพื้นถนน เสียงลมไม่มีเสียงลมบางมากขอบแถวๆนี้ถือว่าเก็บเสียงป้องกันเสียงได้ดีครับ เดี๋ยวจะลองอัตราเร่งนะจังหวะเร่งแซงช่วง 80 ถึง 120 ไปคด เฮ้ยมีดึงหลังติดเบาะเหมือนกันนะเนี่ยจะว่าไปเฮ้ยขึ้นมาเฮ้ยนี่โหมด C นะโอ้เบรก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 นี่มีแค่จังหวะเบรกที่ผมรู้สึกว่า มันไม่ถูกจริตมันยังไงก็ไม่รู้โอ้โหลงไป รถติดขนาดนี้ โอ้โห เอาเป็นว่าถ้า จังหวะอัตราเร่งเมื่อกี้ตอบสนองดีตอบสนองทันใจนะครับดีงามเลยไม่รู้ว่าข้างหน้าเกิดอุบัติเหตุหรือเปล่าเพราะว่าเนี่ยอย่างที่บอกครับว่าถ้าฝนตกอ่ะ แล้วจังหวะที่ผิวถนนมันเคลือบด้วยน้ำอ่ะมันไม่ได้เป็นแอ่งนะมันไม่ใช่เป็นแอ่งมันไม่ได้น้ำเยอะอ่ะ มันน้ำประมาณเนี้ย เนี่ยคือกำลังลื่นที่สุดแล้วน่ากลัวที่สุดแล้วนะครับ ยังไงขับขี่ด้วยความระมัดระวังกันนะครับ ดูนะอยู่บนถนนที่เคลือบผิวแบบนี้ยังทรงตัวได้ดีนะนี่ความเร็วก็อยู่ประมาณ120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับบนทางด่วนไม่เกินกว่าที่กฎหมายกำหนดเอาไว้นะครับ เจอคลื่น เนี่ยเห็นการสั่นของตัวผมเนาะ โอเค นี่ แต่ชอบมันให้ความรู้สึกที่หนึบ หนึบเลยแล้วถ้าวิ่งทางยาวๆแบบนี้ถามว่าสบายไหมนี่แหละคือจุดเด่นอีกจุดหนึ่งของเจ้า CLE คือรถที่ขับสบายนั่งสบาย เนี่ย ไม่ต่างจากรถซีดาน คือแล้วก็จะต่างจากรถสปอร์ตแท้ๆรถสปอร์ตแท้ๆเนี่ยมันจะแข็งและกระด้างกว่าแต่ตัวนี้ยังได้ความรู้สึกที่นุ่มสบายส่วนอารมณ์สปอร์ตแน่นอน ยังมาเต็มอยู่เหมือนเดิมนะครับนี่ แต่ถ้าเปรียบเทียบกับ Roadster ต้องแล้วแต่คนชอบ Roadster จะแข็งกว่าแน่ๆนะครับ อัตราสิ้นเปลืองสำหรับการวิ่งทางยาวๆเอาตัวเลขนะปัจจุบันนี้ของผมนะ อยู่ประมาณ10 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับจริงๆมันน่าจะทำได้ดีกว่านี้แหละแต่ว่าก็ ผมก็ กดแบบมนุษย์ธรรมดาทั่วไปอ่ะ แต่ว่าก็ตามที่กฎหมายก็ไม่เกินแต่ว่าจะมีจังหวะเร่งแซงจังหวะทำอะไรให้ดูอยู่แล้วด้วยนะครับ ก็ความเร็วที่ใช้ก็อยู่ประมาณ100ถึง120อะไรทำนองนี้ นะครับนี่ โอ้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  จังหวะเข้าโค้งเราเป็นยังไง นี่เรายังไม่ได้มีโค้งความเร็วสูงๆให้ดูแต่ จากลักษณะของการเข้าโค้งหลายๆโค้งที่อาจจะเป็นโค้งความเร็วต่ำนะ เกาะหนึบเลย หนึบถึงได้กล้าใช้คำว่าหนึบอ่ะ โอ้เพราะว่าพอมันเป็นขับ4อ่ะ โอ้มันรู้สึกได้อย่างชัดเจนเลยอ่ะต่างจากขับ2แบบ คนละเรื่องเลย ถามว่าน่าซื้อน่าคบหาไหม สำหรับคนที่มองหา Benz Sport อ่ะย้ำตรงนี้ก่อน Benz Sport Benz 2 ประตู แน่นอนตัวนี้ตอบโจทย์ทันทีนะครับ เพราะว่าอีกหนึ่งตัวก็คือ SL SL ราคากระโดดไปนู่นเลย 10 กว่าล้าน คันนี้อยู่ในงบที่จับต้องได้คือ 3,950,000 บาท สมัยก่อนนะ 4 ล้านกว่าเลยนะ จนกระทั่งเริ่มมีลดราคาลงมา มี grey market เอาเข้ามาเยอะ ก็จะอยู่ที่ 3 ล้านกว่า แต่ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับตัวออปชันขึ้นอยู่กับตัวของเครื่องยนต์ด้วย แต่พอมาปัจจุบันเนี่ยเหลือเครื่องยนต์ตัวเดียวเป็น E 300เรียบร้อย เหลือเครื่องยนต์ตัวเดียวก็ไม่ต้องคิดมาก ทางเลือกมีไม่เยอะ เน้นในเรื่องของตัวรูปทรงเป็นหลักครับ ก็ 395 ซื้อมาเพื่อสนองตอบต่อแรงปรารถนาในการมี Benz Sport 1 คัน ก็ขึ้นอยู่กับว่าคุณอยากได้ Benz Sport หรือเปล่า ถ้าคุณอยากได้ตัวนี้ตอบโจทย์จบเลยนะครับ ในงบประมาณที่ 3 ล้านกว่าบาท แล้วถ้าลองเปลี่ยนโหมดดูล่ะ นี่เปลี่ยนก็เปลี่ยนง่ายๆแค่นี้ครับ กดตรงนี้ครับ นี่เป็นโหมดสปอร์ต โอ้โห เฮ้ย ดึงหลังติดเบาะจริงแฮะ นี่จาก 60 ขึ้นไป 80 เมื่อกี้ เดี๋ยวเราลองใหม่ลองใหม่ มีรถขวางหน้าเราพอดี ไปครับป๊าบขึ้นช้านิดนึง แต่พอขึ้นดึงปุ๊บมาเลยนะ โอ้โห โอ้โห เฮ้ย เนี่ย เสียงท่อมาด้วย เสียงคำรามของเครื่องยนต์มาด้วย เฮ้ย มาดี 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 โห โหมดสปอร์ต กดปุ๊บ อารมณ์เปลี่ยน อ่ะ มันต้องอย่างเงี้ยนี่ เสียงท่อมาด้วย โอ้ แต่ว่าช่วงจังหวะนี้รถเยอะครับ รถเยอะ รถเยอะ อ่ะ ขออนุญาตเปลี่ยนโหมดอีกที เปลี่ยนโหมดก็ง่ายๆกดแค่นี้ อันนี้โหมด individual ก็คือให้เราเซตต่างๆ ได้เองเลยนะครับ ESP ระดับของพวงมาลัยเครื่องยนต์ แล้วก็ตัวอะไรเนี่ย การตอบสนองเนาะ นี่ เดี๋ยวไปอยู่โหมด E E คือ F Eco ไม่ใช่ Efficiency เป็น Eco ไปดูฮะ ไปดูฮะ E ไป ก็ดึงเหมือนกันนะ โหมด E ก็ดึงได้เหมือนกันนะเนี่ยจะว่าไป โหมด E ก็ไม่ขี้เหร่นะ ดึง อาจจะขึ้นช้านิดหน่อย แต่ถือว่ามีแรงดึงที่ดีที่ให้ความสนุกสนานในการขับขี่ได้ นะครับ แต่จริงๆ Eco อะ เขาไว้เน้นขับประหยัดเน้นขับสบายๆมากกว่า โห แต่ดึงแรงเมื่อกี้นิดเดียวนะ กินน้ำมันขึ้นมาแบบชัดเจนเลยนะ ตัวเลขอัตราสิ้นเปลืองขยับขึ้นมา 2 จุดเลยอ่ะ โห เอาเรื่องอยู่เหมือนกัน ประมาณนี้สำหรับเจ้าตัว CLE นะครับ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ก็บอกเลยว่าเสียเงินทั้งทีต้องมีความสุขครับ แถมให้นิดนึง หลายคนอาจจะไม่รู้ว่า เอ๊ะ รหัสพวกนี้คือรหัสอะไร พวกเนี้ย เนี่ยนะฮะ เป็นรหัสของออปชัน เอาเก็บไว้ดูว่ารถคันนี้รถแท้หรือเปล่า เวลาพอเป็นมือสองปุ๊บเนี่ย ออปชันที่ใส่เข้ามาให้อ่ะ จะมีแบบนี้เลย เดี๋ยวไปถอดโค้ดกับตัวของ dealer ได้นะครับ ว่าโค้ดนี้มีอะไร มีอะไร มีอะไรบ้าง โค้ดนี้หมายถึง ออปชันไหนนะครับ อันนี้คือสัญลักษณ์ของ Mercedes-Benz นะครับ